สวัสดีนะครับผม วันนี้ ผมจะพามาดูรังต่อ ที่ว่าตีไปเมื่อต้นเดือนนะครับ ว่า เขาจะ ก่อรังได้ขนาดไหนเนี่ยนะครับเพราะว่าที่ ผมตีเมื่อ ครั้งก่อนนั้น ผมได้เลือลูกตัวได้เลือตัวหมอนไว้ให้เขา ประมาณครึ่งแผ่นนะครับเพื่อว่าให้เขาได้ทำรังต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่า รังจะ ตัวแค่ไหนเนี่ยนะครับผม ครับผม ก็นี่ก็ใกล้จะถึงรังแล้วนะครับ อ่า ผมก็ไม่ได้มาดูหลายวันแล้วนะครับ ไม่ ไม่รู้ว่าใครเผาได้แล้วบ้างนะครับแต่ก็ ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ โอ้ยังยังอยู่กับแม่ยังขึ้นอยู่ครับ ขามาอัปเดตดูนะครับว่ารังจะขนาดไหนแล้วครับผม คือการที่เราเลือกตัวอ่อนไว้ให้เขาเนี่ย เขาจะสร้างรังโตนะครับผม เราสามารถที่ว่า จะตีได้สองรอบ นะครับ ก็เนี่ยครับใกล้จะถึงเลยครับ มันจะหลอกทางนี้นะครับเป็นป่านะครับ โกลังนั้นนะครับที่ว่าพุ่มโคน ต้นไม้ลงมา ข้างล่างนะครับผม ตอนนั้นว่าจะย้าย แต่ว่า มันฝนมันตกนะครับมันไล่ไล่ยางนะครับ ก็กลัวว่าหลังจากแตกจะไล่ก็เลยตีไป ทำอาหารก่อนนะครับ โอ้ รังเขาเติบแล้วนะครับผม รังเขาโตทีเดียวแล้วนะครับ ก็นี่ เมย์กำลังโกรัง ยังเต็มทีเลยครับผม โกนี่ ผมว่าจุดนี้ผมว่า จะย้ายทีนะครับ คือเดี๋ยวสัก สามสี่วันจะย้ายไปว่าที่อื่นครับที่ผมอยู่มัน เป็นในเมืองเป็นหมู่บ้านนะครับถึงถ้าคือเราย้ายไปคือ ปัญหาจะลำบากนิดคือมันไม่มีที่ไหว้นะครับ โอ้แต่ว่า โอ้ลัง ลังก็เติบเลยนะครับ ผมมาตีวันนั้นประมาณวันที่หกนะครับ นี่วันนี้วันที่อะไรประมาณยี่สิบวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหก โอ้ลังโตทีเดียวเลยนะครับ ก็ ที่ ได้พูดไปนะครับว่า คือการที่ว่าจะมาย้ายคือผมจะย้ายทศก็คือ การย้ายซด การย้ายซดนี้มันจะทำให้โต ร่างโตตามปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราน็อกน้ำมัน ถ้าเมมันตายเยอะ โตมันก็จะโตช้านะครับร่างจะโตช้าแต่ถ้าว่าย้ายสดๆนี่ มันก็คือโตตามธรรมชาติของมันเลยนะครับ มันอาจจะ ลงเทอยู่สัก สักวันสักไรครับแต่ว่าไม้มันก็ หกหากินทำรังห้าเงี้ยตามปกตินั่นแหละครับ แต่คือการย้ายนี่เราต้องย้ายคือให้ดีที่สุดสักแปดร้อยเมตรนะครับจากรังที่ว่าเขาอยู่รังที่เดิมนะครับเพราะถ้าว่าเราย้ายกันไกลๆเกิน เขาจะกลับมาที่เดิมนะครับ จะแตกแยกเป็นไล่รังครับ ถึงรังจะไม่จะจะไม่โตนะครับจะโตช้าด้วยครับ คือแม่เขาจะแยกเขาจะนั่นหมดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ คว้ากันไว้แค่นี้ครับผม ก็คือการตี ต่อตีสดนะครับไม่ต้องเผาครับแล้วเลือลูกเลือตัวอ่อนไว้เขาสักครึ่งแผ่นคือเราจะได้ตีสองรอบถึงสามรอบนะครับผม ก็คือ ได้กินไล่ที่ครับไม่ เนี่ยจะทำให้โตไม่สูญพันธุ์ด้วยนะครับผม ครั้งที่สามเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นเดือน ปลายกันยาขึ้นพฤศจิไปแล้ว ขึ้นตุลาพฤศจิไปแล้วคือเราปล่อยเขาไปเลยนะครับ ให้เขาได้ขยายนางพญาเพื่อที่ว่าปีหน้า เขาจะได้ ขยายพันธุ์ได้ทำรังต่อนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็คว้ากันไปแค่นี้ครับผม ขอขอบคุณที่ว่าเข้ามารับชมและ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ